โอเคครับกับสวัสดีครับรวมไปออฟกูสวัสดีบายเฮ้ยวันนี้อยู่กับผมโอมสายชิวไปปอกถอกหมดไปนะครับแทนมาแทนพี่โอมนะครับมาขี่รถสมกันน้องให้พี่ๆดูกันทุกคนนะครับว่าแบบผมจะสุดเหมือนเดิมไหมก็คือแบบวันนี้จะเอาแบบตัวแรงแบบอันร้อยมากแล้วก็จะพา มันไปขี่รถเล่นนะครับเพราะว่าจะพาไปขี่มันรถเล่นพี่ จะพามันแบบไปเปิดโลกในบุรีรัมย์หน่อย
ไปไหน
ก็พาไปขี่แป๊บเดียวพี่
โดนจับไหมอ่ะ
โดนก็ปล่อยผมก็หนี
เองเอามันไปเองต้องรับผิดชอบมันด้วยดี
ได้พี่เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง เคยเที่ยวอ้อมเมืองบุรีรัมย์ยัง
รีบไปรีบมาพี่จะไปเอาอะไร
โอเคครับโอเคครับ เคยเที่ยวอ้อมเมืองบุรีรัมย์ยัง
ยัง
อู้เดี๋ยวพาไปดูสาวเนี่ยไปดูสาวแบบบอพอเคยไปยังสาวบุรีรัมย์พิทยาคมพิธีเคยไปไหมพี่ เคยเนาะเออเดี๋ยวพี่พาไป จุ๊บ จุ๊บ สัตว์ ซอยดีนะครับพี่เพราะว่ารถคันนี้มันแบบลูกใหญ่ลูกโตอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเฮ้ย
จ้า
เออ เฮ้ยจับไปดิเฮ้ยจับไปดิ แรงไหมแรงไหม
แรงครับ
โอ้แรงไหม เย้เด็กน้อยชอบ ถือว่าสุดยอดไหม เขียวเขียวไอ้หนู มากับพี่ไม่ต้องกลัวตายนะพี่พาตายอยู่แล้ว กูว่าโซ่มันไม่ดีว่ะ
เออกูว่า
สเตอร์มันรูด
เราไม่มีอะไรครับ
เออ ไม่ใช่ไปเยอะต่อหน้าสาวสเตอร์รูดแหลกไอ้เหี้ยพังกระจาย พี่บอมสวัสดีครับ <laughs> เย็ด พาไอ้นี่ไปขี่รถเล่นครับมันเพิ่งมาแต่บ้านกวดพี่มันเพิ่งมาจากบ้านกวดพามันไปขี่รถเล่นครับเอ้ยลงกันวะนาย เยสเป็นงานว่ะเนาะ เธอสุดยอดมากเลยคันนี้เติม
25
อี20 อี20 อี20
5 5 5
อย่าเถียงหน้าวะ โอเคครับจะพาเป็นเด็กใหม่ไปแซนรถนะครับผมจะไปขี่แบบผมจะไม่ขี่แบบอ้อมมือนะครับเพราะว่าแบบถ้ามันอยู่กับผมมันก็ตายแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมพามันตายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพามันมาเที่ยวบิ๊กซีนะครับแบบไม่ขี่รถอ้อมไม่ใช่นะครับไม่ได้เข้า แค่พามันขี่รถอ้อมไม่อย่าให้มันดู ใช่ไหมเคยมาบิ๊กซีไหม
เฮ้ย
บิ๊กซีเนี่ยนะ ถือว่าสนุกไหมกับการมาบิ๊กซี ได้อยู่เนาะ
ได้
เออ ลงนี้ไหมล่ะ โอ้โห เอ้ยสัตว์ เอ็งว่ารถแรงไหมวะ
แรงอยู่อ่ะ
เออ
เติมยกมาแล้ว
ไม่ใช่โซ่มันหย่อนเราต้องตึงโซ่เพราะสเตอร์ครบโซ่ดี คันไหน คันนี้สเตอร์โซ่มันหย่อนได้เฉยมันก็เลยโซ่มันวิ่งข้ามสเตอร์
มันก็เลยโซ่มันก็เลยติดเลย
พามันขับมั่วซั่วเลยทีนี้ เดี๋ยวพาไปมานิด เดี๋ยวมันจะพาไปมานิดเมืองใหม่ตรงที่แบบพวกเราซ้อมรถกันประจำนะครับเพราะว่ามันจะแบบมันจะแรงอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ตำรวจเยอะอย่าเพิ่งแซดอย่าเพิ่งแซด คือขณะที่ผมจับคือผมต้องแบบขี่ให้มันแรงๆนะครับเพราะจะได้ทดสอบความเหนียวนะครับยิ่งยุกแหละยิ่งต้องทำให้มันทนมือเรา อ้าว
เนี่ย
ใช่นี่วะ
โลกขาดเนี่ย
โอ้ยสัตว์
โอ้ยโลกขาด
วิ่งไปเก็บมันดิวิ่งไปเก็บมันดิ สัตว์เอ้ย
โลกขาดครับทุกคน
ขาดได้ไงวะเฮ้ยวิ่งไปเก็บโซ่มาดิ ระวังรถระวังรถ ไอ้เหี้ยเอ้ยหมดแรงเลยสัตว์ เสียใจว่ะ โหอันนี้กระจายเลยสัตว์เอ้ย โซ่ขาดทีเดียว นี่ครับเราก็ได้โซ่มาแล้วนะครับ
เนาะ
แม่งยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยขาดปุ๊ดเลย สัตว์เอ้ย
ยก เรียบร้อย
กำลังยกล้อ โอ้
อะไรวะ
ตอนแรกนึกว่าแต่ข้อเหวี่ยงขาดไอ้เหี้ยแบบใส่เกียร์แล้วไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าข้อเหวี่ยงขาดตอนที่รถวิ่งอยู่รถจะไม่ดับนะครับแต่พอเราดับกุญแจปุ๊บรถมันจะสตาร์ทไม่ติดเลยครับขาสตาร์ทมันจะไปอย่างงี้ ขาตามันจะแบบ แอวแอวไปอย่างงี้เลยคือมันเน่าเลยอู้แล้วก็เป็นแผลในประเด็นน่ะ
เราทิ้งไว้วันนี้เลยปะเราจะสั่งของแม่งไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่เราต้องเข็นกลับดิโอ้
เออพี่ยอมรับแล้ว
ฮัลโหลครับพี่โอม
ไปพี่
รถ125โซ่ขาดครับที่ได้มาใหม่อ่ะพี่
อ้าว คันไหน
125ประมาณครับ
โอ้โหแค่ห้านะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วใครมึงเอาไปขี่
ไม่มีพี่ผมเอามาขี่เอง
ควายเอ้ย
โอ้
พังไหมเนี่ย
ไม่พังพี่โซ่ขาดเฉยๆครับ
แล้วต้องไปอะไรไงต้องไปรับเหรอ
ใช่พี่ผมต้องมายันผมไปร้านพี่
ไปยัน
ครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง สี่แยกเสนตรงบุรีรัมย์เซอร์วิสอะพี่ตรงป้าย
อ๋อ
ครับ
เออเดี๋ยวไปจะไปซ้อมแล้วพอดีแหละเดี๋ยวออกไปรับพอดีเลย
โอเคครับโอเคครับ จบแล้วต้องรอพี่โอมมารับอีกไงนี่
เหี้ยโซ่ถูกรถเหยียบเหี้ยดู
ใช่นี่วะ
จริงถูกรถเหยียบตั้งหลายคัน
รู้อะไรเหยียบ
รถกระบะ
รู้บ่ามันเหยียบได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันบ้าหรือเปล่า ข้อต่อหายเลยเฮีย จบแล้ว
น้องกัน
เน่าโพด เอ้ยมีวิธีหนึ่งเดี๋ยวสามารถทำให้เราไปต่อได้
เอาเชือกมัดแทง
ไม่ใช่สเตอร์ก็ เล็กอยู่นะสเตอร์28โคตรน้อยอ่ะ เนี่ยครับวิธีการใส่อันโซ่ใส่สเตอร์หน้าบอกเหตุผลสักคำ เหี้ยล้อไอสัตว์ข้อต่อโซ่หลุดเฉยๆนะครับในลองขี่รถไปข้างหน้า ขี่รถไปนิดนึง นี่ครับคือถ้าได้ข้อต่อโซ่เบอร์415ก็สามารถขี่ได้ต่อเลยนะครับแต่อันนี้คือไม่มีอะไรมาเลยแต่ดูว่าต้องดูทรงแล้วน่าจะตัดตัวนี้ออก รอพี่โอมมาประมาณกี่ชั่วโมงกันเนี่ย ไอเม่น
ฮะ
รอมานานยังวะ
ไม่ค่อยนานเลย
รู้พี่โอมรถแก
มาแล้ว
แน่ อ๋อให้พี่ออยมาแทนว่ะ พี่ออยก็มากับคุณเมียเนาะ ไอ้เหี้ย
ใช่แล้ว
ไอ้ดอยมากับ ภรรยา
ของเขา
อ้าว ไปไหนน่ะ
โอ้
เอ้า
หรือเขาไม่ได้มาหาเรา
เออเขาน่าจะไม่มาหาเราเลย
เราไม่สำคัญไง
จูงไปดิ จูงดิจูงดิ ไปว่ะไปว่ะจูงว่ะเออแก้ว เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ไปว่ะเร็วๆว่ะจะถึงแล้ว เออไม่เมื่อยหรอก ต้องขยันว่ะขยันว่ะมานี่ต้องขยันเข้าใจปะ เออ น่าเบื่อว่ะ สัตว์เอ้ยไม่มีใครมารับเราจริงๆนะ เราต้องไปเองไงนี่
ว่าเราต้องลงไปจริงๆ
ไอ้ย่า มีลูกน้องยันรถก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ จูงจูงเฮ้ยเฮ้ยจูงจูง
มาสิแม่มึงเอ้ย
มันบ่เหนื่อยดอกมันบ่เหนื่อยดอกไปไปไปอย่าบ่นครับอย่าบ่นต้องขยันหมั่นเพียร มันเอ้ยมีคนกวักมือเรียกเราว่ะ เอ้ยมีคนกวักมือเรียกเราว่ะเฮ้ย รอพี่โอมมารับ โซ่ขาด
ไอจีจะโลมาล่ะ
ฮะ ไม่เดี๋ยวพี่โอมมารับ รอก่อนขับรถดีๆเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆน้ำใจงามโพด นี่ไงนี่ไงพี่โอมมารับแล้ว เออพี่โอมสวัสดีครับ
ไหน
โซ่เนี่ยไอพี่
มันน่าจะขี่ยกล้อชัวร์กูว่า
ใช่พี่ใช่ยกล้อ
แล้ว
ทีเดียวขาด
ไม่แล้วโซ่มันหย่อนได้ไงพี่แล้วมันปีนข้ามพาเตอร์
พอขี่ก็แทนที่เช็คก่อน โอ้โห
โซ่ 41415พี่ต่อได้
ต่อได้ไหมล่ะ
ซื้อ
งั้นก็ เอานี่ไปไว้ด้วยจะไปซ้อมให้มันซ้อมเรือพาไปซ้อมรถเดี๋ยวไป
ได้พี่ ให้ไปรุ่นยันไปก็ได้พี่
ไอ้รุ่นช่วยยันหน่อยเด้อ
ไป
หยิบให้พี่หน่อย
อันนี้พี่โอมจะพาไปแซดใช่ไหมพี่
ซ้อมเลยไอ้ให้นี่เป็นนี่ก่อนให้มันได้ขับเป็นก่อน
ได้พี่
รู้จะขับได้ยัง
ครับ
ไปไอ้รุ่นทีมเลยเองมาขึ้นรถเลยมา
ปาท่อไปไว้หลังรถก่อนก็ได้
เย้ มีลูกน้องยันด้วยวะเนาะดีใจว่ะ ลูกเท่าไรนี่ ให้ทายว่าลูกเท่าไร ไม่ แคมท่อสเตอร์ เดี๋ยวตาได้ฟัง แคมท่อสเตอร์ แคมท่อสเตอร์แต่เอ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงอย่า เดี๋ยวตา ได้ฟังเสียงเดี๋ยวตาได้ฟังเสียง นี่จอดจอดจอด แรงแรงไงแรง เชื่อไหมว่าแคมท่อสเตอร์ เดี๋ยวตาได้ฟังเดี๋ยวตาได้ฟัง เห็นว่าแคมท่อสเตอร์ เชื่อยัง แคมท่อสเตอร์ เมื่อกี้เกือบพากันตายพี่ เมื่อกี้เขายานผมพาเกือบผมพาผมตาย
ยันเมื่อกี้เลยนะ
พากันเกี่ยวกันมั่วเลยทีนี้
ไปซ้อมรถดีกว่าไป
ได้ครับ
จะได้รู้ไอ้นี่ให้มันขี่ได้
โอเคพี่
ปีเมื่อกี้มันขึ้นดนตรีไทยทำเป็นเก่ามากเดี๋ยวมึงได้จมตีนไงโถ่ไอ้หน้าหีก็พวกมึงหนีกันมาใส่เสื้อโจ๊กเกอร์พวกคุณ